สวัสดีครับมาใน อี พี ที่สามนะครับก็ อันนี้ผมจะเอารุ่นดีมมาแทงมั่งนะครับดีมตัวนี้เป็นดีมแกนเดียว number สิบห้านะครับแกนเดียวใส่อ่า Maple Bird Eye แล้วก็ Snake Wood นะครับเพราะอันนี้คือแบบ อ่ามาลอง อ่าเขาเรียกว่าไงครับลองดีไซน์ลองใส่แบบนี้เพราะว่าทางนู้นอ่ะเขาจะไม่ค่อยได้สนใจ Snake Wood เท่าไหร่แต่ว่าผมเลือก Snake Wood ที่แบบออกสว่างสว่างนิดๆนะครับลองให้เขาไปชมดูว่า พอใจไหมสนใจไหมนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลอง feeling ตัวดีมแกนเดียว number สิบห้ากันนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว Dream เบอร์สิบห้านะครับก็เป็นแกนเดียวงูตัวนี้ อย่างที่ผมบอกว่าผมทำบางตัวเป็นห้าร้อยนะครับสำหรับค่าความแข็ง ค่าความแข็งหรือความแกร่งของเนื้อไม้นะครับโอ้ตัวนี้ออกสบายนะครับออกแบบ ใช้ power น้อยมากเลยนะครับใช้ speed cue น้อยมากนะครับแทงสบายมากเลยอ่ะคือตัวนี้เป็นอย่างว่านะครับเป็นรุ่น Dream อ่ะคือผมจะถนัด ค่อนข้างถนัดเลยนะครับเป็น Dream เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับเพราะว่า Dream กับทัวร์นาเมนต์เนี่ยต่างกันนิดเดียวนะครับต่างกันนิดเดียวแล้วก็หลักๆเลยก็คือเรื่องสอนใช่ไหมครับคือถ้า เขาเรียกว่าถ้าเกิดสมมติไม้อะครับ power มันดีอ่ะมันแทงง่ายนะครับ power ดีสปริงดีมันแทงง่ายเลยนะครับเพราะงั้นตัวเนี้ยสำหรับผมเนี่ยโอ้โห แทงค่อนข้างง่ายเลยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นตัว Dream ธรรมดามั่งละกันนะครับจะไม่เอาแกนเดียวละแกนเดียวหลายตัวละนะครับเป็นธรรมดาท่อนเดียวนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น Dream เบอร์เจ็ดนะครับ งั้นเดี๋ยวไปลองดู feeling ของมันกันนะครับว่า Dream เบอร์เจ็ดตัวนี้นะครับ feeling เป็นไงไปดูกันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวดีมเบอร์เจ็ดตัวนี้นะครับ <laughs> แอบตลกตัวเองนิดหนึ่งคือรู้นะครับว่าหัวมันชื้นแหละนะครับ แต่มันแข็งดีนะครับ ก็เลยอ่ะลองดูเลยแล้วกันนะครับ คืออ่าหัวตัวนี้มันพอดีว่าตอนเสร็จใช่ไหมครับ มีการเก็บงาน ก็ดันทะลึ่งติดหัวมาลองแทงก่อนนะครับ แล้วมันก็ชื้นแล้วก็ลืมเปลี่ยน <laughs> นะครับอ่าก็เลยออกกระด้างกระด้างนิดๆนะครับ ตัวนี้ก็ ลองแทงตามสภาพที่ที่ที่ใช้งานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงที่มาเลก็ต้องมีการเปลี่ยนหัวอยู่ดีนะครับ ก็เลยอ่ะลองไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าไม้เนี่ย ตัวนี้เป็นดีมเหมือนกันนะครับ คือในซีรีส์ดีมเนี่ยแทงได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ตัวเนี้ย มีความแข็ง พอสมควรเลยนะครับ ก็คือพอด้วยหัวด้วยนะครับ ที่มามันเริ่มมีความกระด้างขึ้นมาแล้วนะครับ แทงง่ายไหมแทงง่ายนะครับ power มันเหลือแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ยังไง power มันก็เหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยอันนี้อ่าเพราะว่าเขาสั่งมาใน ความสเปคเอยหรือความแกร่งของไม้ใกล้เคียงกันหมดนะครับ ก็ ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮปเป็นดีมเนี่ยออกไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่แทงได้ง่ายพอสมควรเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร โดยคร่าวๆนะครับของ Mister Philip เนี่ยที่สั่งมานะครับ ก็จะเป็นความยาว ห้าสิบเจ็ดจุดห้า หัว เก้าจุดสาม นะครับ น้ำหนัก สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ส่วน ด้าม ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับ ยี่สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบแปดจุดแปด ตัวนี้จะจะเฉลี่ยกันนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็คือจะมีตั้งแต่ สิบเจ็ดจุดห้า ถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด สิบเจ็ดจุดแปด ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ แต่หัวกับความยาวเท่ากันหมดนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง stiffness นะครับ คือค่าความแกร่งของไม้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อย นะครับ จริงๆแล้วเขาจะสั่งมาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย แต่ว่าผมจะเฉลี่ยไปแบบ สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ จนถึง ห้าร้อย หรือบางตัวอาจจะมี สี่ร้อยหกสิบ กว่าไปปลายๆนะครับ ก็จะเฉลี่ยใกล้ๆเคียงกันหมดนะครับ ตัว ห้าร้อย จะอยู่ในซีรีส์ดีมนะครับ ส่วนตัว สี่ร้อย หกสิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยจะอยู่ในซีรีส์โฮปนะครับ แล้วก็จะมีที่อ่าสองท่อนที่จะโดดขึ้นมาเป็น ห้าร้อย อ่าตัวหนึ่งจะเป็น ห้าร้อย นะครับไอตัวสองท่อนจะมี สอง ตัวเป็นรุ่นโฮปทั้งคู่นะครับ ตัวหนึ่งจะเป็น ห้าร้อย อีกตัวหนึ่งจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ หน่อยๆนะครับ คือเฉลี่ยเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยไม่ได้หนีกันมากนะครับ ค่าความแข็งใกล้เคียงกันหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่อ่า ผมแทงอ่าอย่างดีมเนี่ยผมแทงแล้วสบายมือนะครับอ่ารุ่นโฮปเนี่ยถ้าเป็นแกนเดียวสำหรับผมผมว่าถ้าคนชอบแกนเดียวนะลองรุ่นโฮปนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องสอนมากเนี่ยผมว่าจบนะครับก็คือ feeling ของไม้มันดีอยู่แล้วนะครับในในคำว่าแกนเดียวนะครับแต่ถ้าจะแบบให้เนี้ยบให้น้ำจริงๆผมว่าโดดไปเป็นตัวอ่าดีมจะดีกว่าหรือแบบ สุดเลยนะครับเชื่อในเดอะซันอ่ามั่นใจในเดอะซัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าลองแกนเดียวทัวร์นาเมนต์ดูรับรองไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ที่ผมเอาไปแทงให้อยู่คนหนึ่งคือมีออเดอร์จากฮ่องกงนะครับเขาสั่งแกนเดียวทัวร์นาเมนต์มาเป็นด้ามดำนะครับแต่ขอ performance ให้สุดไปเลยนะครับแข็งอ่าแล้วสั่งสเปคก็คือมาตรฐานนะครับมาตรฐานในที่นี้คือหัวเก้าเจ็ดยาวห้าเจ็ดด้ามยี่สิบเก้าเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับคืออ่าแล้วก็ปรับทรงแล้วเขาส่งคลิปมาให้ผมดูว่าเขาแทงประมาณนี้เขาอยากได้แบบนี้ประมาณนี้แล้วก็ส่งสเปคมาให้เรามาทาบๆกันดูนะครับ อ่าทำให้เขาแทงแล้วตอนนี้ผมลองเอาของเขาไปแทงอยู่นะครับเพราะว่าผมมีอ่าแข่งลีกที่วินนิ่งสายหนึ่งด้วยนะครับก็ลองเอาไปแทงดูขำๆนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าไม้ตัวนั้นแม่งสุดจริงนะครับแล้วด้วยสเปคที่อ่ามีการปรับแต่งมันนิดหน่อยนะครับสำหรับผมผมว่ามันสุดสุดมากๆนะครับเลยอ่าเดี๋ยวเขาจะบินมารับนะครับเร็วๆนี้นะครับมีอ่าเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาเคลียร์หมดแล้วแต่ว่าเขารอเวลาที่เขาจะบินมารับเท่านั้นเองนะครับถือว่าสุดจริงๆนะครับเพราะอ่าผมเอาไปแทงแล้วก็มีหลายคนได้ลองทดลองแทงบ้างแล้วนะครับเขาบอกว่าสุดยอดนะครับอ่าไม่ต้องเชื่อผมนะครับอยากให้มาลองนะครับที่เดอะซันเนี่ยจะมีไม้นะครับที่ ให้ทดลองอยู่นะครับแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่จะเป็นงานออเดอร์นะครับหรืองานสั่งขึ้นนะครับเพราะว่าเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่ได้ซีเรียสเรื่องไม้มากไม่ได้รีบร้อนมากว่าต้องเอาเลยนะครับ หรืออยากเข้ามาปรึกษานะครับอยากเข้ามาลองแทงเนี่ยเข้ามาที่เดอะซันได้เลยนะครับแล้วก็ อยากมาปรึกษาว่าเป็นยังไงไม้เป็นยังไงลอง เขาแทงประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับสามารถเข้ามาทดลองได้เลยเพราะว่าผมจะแบ่งรุ่นเอาไว้นะครับว่าความแข็งประมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้แข็งกว่าตัวนี้อ่อนกว่าอะไรอย่างนี้นะครับดูว่าคนที่ออกสบายมือแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับคืองานออเดอร์รอขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็บ่มล็อตใหม่ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีจองล็อตใหม่มาเรียบร้อย นะครับตรงนี้ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็น ของคนฮ่องกงนะครับแต่ว่ายังไม้ยังไม่ครบนะครับไม้ไปยังไม่ครบจะ ขาดอยู่อีกพอสมควรเลยนะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ คัดไว้ให้ ตัวแทนอีกตัวแทนหนึ่งนะครับก็คือเตรียมรอขึ้นนะครับงานออเดอร์ตอนนี้ค่อนข้างจะ แน่นนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าคนที่อยากได้จริงๆนะครับ เข้ามาดูเข้ามาคุยกันนะครับถ้าเป็นงานด้ามดำเนี่ยแป๊บเดียวนะครับแต่ถ้ามีงานที่เป็นเรื่องแปะจำปาแปะอะไรพวกนี้ก็จะช้าลงนิดหนึ่งนะครับคือไม่ได้รอนานขนาดนั้นแต่ว่าผมจะเผื่อระยะเวลานิดหนึ่งนะครับเผื่อระยะเวลาอย่างเช่นเผื่อของนะครับเผื่อของขาดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับหรือว่าเผื่อตัวผม มีธุระอะไรอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ากำหนดวันให้เรียบร้อยแล้วคือเสร็จใน เสร็จภายในช่วงนี้หรือวันนี้นะครับยังไงก็ต้องเสร็จก่อนแน่นอนนะครับอ่ะโอเคก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับสาม อี พี แล้วก็ หากใครนะครับอยากปรึกษานะครับอยากอสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้คิวหัวคิวของเดอะซันนะครับก็ add ไลน์มา balltrp นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิวไม้คิวและอุปกรณ์ต่างๆทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ balltrp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยจ้า